สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ มาที่น้ำตกวังตุ้มวังตุ้มนะครับ ที่เขาค้อนะครับ จะอยู่บ้านดงหลงนะครับตำบลแคมสนใครมาเขาค้ออาจจะ เอ๊ะมีน้ำตกนี้ได้เหรอเพราะว่าอยู่เนี่ยครับ น้ำตกนี้อยู่ที่อ่าอยู่ในป่านะครับ ต้องขับ โฟร์ wheel เข้ามานะฮะไม่ได้อยู่ทางทั่วไปนะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงหน้าน้ำเลยครับ เดือนสิงหาคม ครับปีสองห้าห้าหก เดี๋ยวจะพามาให้ดูเขาโรยตัวนะครับโรยตัวไม่ใช่โรยตัวด้วยแป้งนะครับแต่โรยตัวมาจากหน้าผาน้ำตก ซึ่งมีกิจกรรมผจญภัยที่เล่นไม่ยากนะครับ ไม่ต้องใช้ ทักษะ การฝึกมากมายนะครับ สามารถดำเนินการได้ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญดูแลครับผม นะฮะ เนี่ยครับน้ำตกสูงประมาณสามสิบเมตรนะครับผมไล่ลงมา ตรงนี้เนี่ยเห็นตัวคนด้านล่างไหมครับเนี่ยครับ จะได้เห็นเทียบขนาดของน้ำตกนะครับ จะอยู่หลังพุ่มไม้ตรงนี้นะครับนะฮะ ส่วนด้านตรงนู้นจะเป็นทีมงานเนี่ยเขาขึ้นไปที่ยอดน้ำตกนะครับ กำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะโรยตัวลงมานะครับ ยืนอยู่บนยอดน้ำตก ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับ มี harness นะครับ มีการ safety อยู่นะฮะเนี่ยครับมีห่วงที่ยึดนะฮะ แล้วก็ harness จะเป็นเหมือนอานหรือเป็นกางเกงที่ผูกติดอยู่นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาจะเชื่อม ความปลอดภัยด้วยยึดเชือกไว้สามจุดนะครับ เป็นอย่างน้อย นะฮะแล้วเดี๋ยวเชือกเขาจะมีการโรยตัวลงมา ครับใครยังไม่เคยทดลองกิจกรรมโรยตัวหน้าผานะครับ มาทดลองดูได้ครับ นะฮะอันนี้เป็นทีมงานของเอ่อเขาค้อ เอ็กซพลอเรอร์ นะครับ จะติดต่อเขาค้อ เอ็กซพลอเรอร์ หรือภูแก้ว Adventure ก็ได้นะครับ ที่เขาบริการ การมาทัวร์น้ำตกนะครับโรยตัวน้ำตกวังตุ้มนะฮะ ที่เขาค้อนะครับ นะครับ นี่ขนาดของน้ำตกนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเยอะเลยครับ สวยเลยครับ จะเห็นคนอยู่ลิบๆด้านบนนะครับ ในภาพที่ขยายออกมาฮะ น้ำตกนะครับกับขนาดของคนนะครับ ซูมขยายมาน้ำตกวังวังตุ้มนะครับ อยู่ที่บ้านดงหลง ตำบลแคมป์สนเขาค้อนะครับ นี้จะมีการโรยตัวนะครับ นะฮะ โดยทีมงานเขาค้อ เอ็กซพลอเรอร์ นะครับ ซึ่งจัดมีทริป ผจญภัยนะครับ ใครที่มาเที่ยวเขาค้อนอกจาก สัมผัสบรรยากาศ สบายๆนะครับ อากาศเย็นๆแล้วเนี่ย ใครอยากแสวงหาความ สนุกนะครับ มานี่นะครับเขาค้อ เอ็กซพลอเรอร์ การโรยตัวนี้ก็คือโรยตัวจากที่สูงนะครับ เราไม่ต้องปีนขึ้นไป แต่ว่าโรยตัวลงมานะฮะ นี่ครับเขากำลังเตรียมลงมานะครับ นะครับถอยหลังลงมาจากหน้าผา นะครับน้ำตกนะครับเนี่ยครับ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ทักษะหมายถึงว่าการลงมาเนี่ยแค่การใช้การฝึกเล็กน้อยนะครับก็ทุกคนก็สามารถลงมาได้ภายใต้คำแนะนำนะครับนี่กำลังโรยตัวมาขยายเห็นขนาดนะครับตอนนี้นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวซูมกลับเข้าไปใหม่ เป็นกิจกรรมที่ท้าทายนะครับหลายคนชอบจริงๆกิจกรรมโรยตัวนี่สาวๆชอบมากกว่าหนุ่มๆอีกเลยครับที่ผม เจอที่เขาทำกิจกรรมโรยตัวหลายเจ้าเนี่ยนะฮะ เขาพบว่า ได้รับความนิยมมากในหมู่สาวๆนะครับ เนี่ยครับค่อยๆลงมาครับเนี่ย ขยายออกมาให้เห็นขนาดนะครับเมื่อเทียบกับน้ำตกนะฮะ กิจกรรมนี้ท้าทายนะครับ ผมก็เคยโรยแล้วเนี่ย ใครที่มาโรยตัวเนี่ยรับรองไม่ลืมนะฮะ ประสบการณ์แล้วก็เราเราไม่คิดว่าเราจะทำได้แต่เราก็ทำได้นะฮะ น้ำหนักเป็นร้อยกิโลก็ ลงได้นะครับอันนี้ไม่เป็นปัญหา นี่ครับขนาดคนเมื่อเทียบกับน้ำตกนะฮะ นะครับ ความท้าทายแบบนี้ ครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วครับ อันนี้เป็นทางทีมงานเขาลงมาเพื่อเตรียมร่อง นะครับให้แนวที่ลงสะดวกให้ทางนักท่องเที่ยวอะครับ แล้วเดี๋ยวคนด้านล่างเนี่ยเขาจะคอยควบคุมจังหวะการลงนะฮะ นะฮะก็คือ ความช้าการลงของนักท่องเที่ยวที่จะลงมาจากข้างบนนะฮะ เขาจะคอยดึงเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการ safe ใช้หลักการเดียวคล้ายๆกับการออกแบบลิฟต์นะฮะก็คือเหมือนกับ เป็นตุ้มถ่วงอย่างด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้การลงมาการโรยตัวของ อ่านักท่องเที่ยวด้านบนเนี่ยแบบร่วงลงมามันไม่ใช่นะครับเขาจะเป็นมีมี safety ข้างบนข้างล่างนะครับเพื่อคอยถ่วงน้ำหนักคานกันเอาไว้นะครับ นี่ครับตามแนวเชือกด้านบน ขึ้นไปจนยอดนะฮะ ครับขยายภาพออกมานะครับใหญ่ครับใหญ่น้ำตก น่าจะประมาณสามสิบเมตรนะครับ